สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็จะไปต่อที่ห้างที่สองนะคะ ไม่ก็ไม่เชิงว่าเป็นห้างไปช้อปปิ้ง อ่า เมื่อกี้เรียกว่า บี แอนด์ เอ็ม นะคะ บี แอนด์ เอ็ม ต่อไปเราจะไปที่ไหนติดตามดูนะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะของเล่นเด็กๆ เยอะมากเลยค่ะ ยาวไปทั้งแถบเลยนะคะ ช่วงนี้ของก็จะเยอะ เพราะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะ ก็จะมีคนแบบว่าผู้ปกครองพ่อแม่จะมาหาซื้อของขวัญให้ลูกนะคะ อันนี้เป็นชามะก๊อตนี่ค่ะของเล่นเยอะมากเลยอันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะ ของเยอะมาก
Even Christmas for dog. You make it even cat and dog can have Christmas.
<laughs> อืม อันนี้ไว้ให้สุนัขซื้อเป็นของขวัญให้สุนัข For dog. <laughs> Babe, your shoe again.
You know.
นี่นะคะบรรยากาศเครื่องสำอางเยอะแยะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสเปรย์ สเปรย์น้ำหอมค่ะ นี่ค่ะ อู้น่ารักมากเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะเดินดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศข้างใน ของเยอะมากเลย เฮ้ Daddy กับลูกอะ Hello
Welcome, welcome.
Welcome to Angkit Shopping shopping.
Shopping, yeah.
Why you want to sit there? จุกจิก
He took he took chicken when yeah, took chicken. Yeah. สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะมาดูราคากัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไดร์เป่าผม แล้วก็มีหวีเป็นเซตอะค่ะ ก็อันนี้ประมาณ ยี่สิบ ปอนด์ได้ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น palette เอ่อเหมือนอายแชโดว์ไหมคะอายแชโดว์เนาะ นี่ค่ะ เมคอัพ อ๋อ ดีลิปสติก โอ้ ยี่สิบห้าปอนด์ค่ะ ไดร์เป่าผมเรฟลอน ยี่สิบห้าปอนด์